สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาเลขมีที่มา วันพุธที่15 มกราคม 2568 มื้ออื่นนี่พี่น้อง เมื่อคืนนี่เลขมีที่มาหลุดหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่หลุดหมดเลย เลขมันออกเมื่อคืนนี่733ล่างก็คือ87นะพี่น้องบ่เข้า บ่เข้าเนาะพี่น้องเลข3ตัวก็บ่เข้า2ตัวก็บ่เข้าเลขวิ่งก็บ่เข้าหลุดหมดเลย มาตามกันต่อเลขมีเขาไม่หลุดเนาะพี่น้อง พี่น้อง FC ท่านใดสนใจ เข้ากลุ่มเข้าฟรีมักแนวทางหวยหุ้นเด้อพี่น้องเด้อ รัฐบาลไทยก็สิลงมือวันที่16พุ่นละพี่น้อง รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายพุ่นละ แต่ สิมีลาวพัฒนาห้าน้อยเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธ15 68 เลขมีที่มา
จากซอยโรงเรียนมา1 2 3ซอยที่3อันแล้วก็ ซอยที่3เดี๋ยวมาได้จากหนูออกไปจาก3แต่ก็เดี๋ยวจำได้
วิ่งลูดบนล่าง วิ่งลูดบนล่าง 4 4กับ9 เน้น4ได้พี่น้อง อาจารย์ก็เน้นให้4เน้นที่4เน้น4ส่วนจับคู่
ได้เดี๋ยว
40 42 45
แม่ผมหนูจะหลุดอ่ะ แม่ผมหนูจะหลุดอ่ะ
46 47
ผมจะหลุด
92
เดี๋ยว แม่อายอยู่
95 96 97
โอ้ย เลย เลยแม่
ส่วนเลขสามตัว สามตัว 945 945 7 95 ส่วนเลขสามตัวเนาะพี่น้อง ทีนี้มาเบิ่งตัวเน้นมัน ส่วนตัวเน้น เน้น 45 แล้วก็ 95 อยู่คนละมุมเลยเนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์เพิ่นเน้นให้ เอาพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อ ลาวพัฒนาเลขมีที่มา วันพุธที่ 15 มื้ออื่นนี่ บนล่างเพิ่นให้วิ่ง 4 กับ 9 เพิ่นเน้น 4 รอง 9 นี่ จับคู่กับ 40 42 45 46 47 92 95 96 97 เลขสามตัวก็แม่น 945 795 เพิ่นเน้นทั้งติด 9 ติด 4 เด้อพี่น้องเด้อ ตัววงกลมสีแดงคือเป็นตัวเน้น เป็นตัวเด่น 45 แล้วก็ 95 ก็อย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ บนล่างไปกลับเนาะ แคปหน้าจอตามนี้ครับผมเนาะ เอาไปพิจารณาเบิ่ง บ่มักเฮาก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอบุญขอบคุณอาจารย์หลายๆ ครับผม ขอให้พี่น้องโชคหมานกันสู่ผู้สู่คน รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม